สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือช่วง A Plus Just Talk นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการของเล่น figure กันรัวๆเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในวงการนักสะสมชุดผ้า 1:6 โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็มาจากโพสต์นี้เลยครับ นี่เลย นี่เป็นโพสต์ของทางเพจ Queen Studio นะครับ ก็เนื้อหาก็คือเขาได้เปิดตัวแบรนด์ Inartfigure นะครับ ซึ่งจะเป็นลายชุดผ้า 1:6 โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเท่ากับว่าเขาได้เปิดตัวเปิดศึกกับทาง Hottoys โดยตรงอย่างแท้จริงเลยนะครับ ตอนแรกผมก็สงสัยนะครับว่ามันจะเป็น 1:6 ที่เหมือนงานปั้นหรือเปล่าไม่มีจุดขยับ แต่ผมก็ไปหาข้อมูลไปดูในรายละเอียดของเขานะครับ ก็เจอว่ามันเป็นชุดผ้านะครับที่มี detail รายละเอียดแบบสุดๆเลยนะครับ และยังมีจุดขยับอีกด้วย โอ้โห เอาละสิ นักสะสมนี่กระเป๋าตังสั่นนี่หนาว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 ร้อนๆกันแน่นอนครับ ก็สำหรับทาง Queen Studio นะครับ ในวงการนักสะสมนี่เป็นที่รู้จักกันดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นลายงานปั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นstatue 1:1นะครับ เต็มตัว หรือว่าจะเป็น bust ครึ่งตัวนะครับ มีโอ้โหทุกสเกลเลยครับ1:1 1:2 1:3 1:4เนี่ยโอ้โหเขามีครบจบเลยนะครับ มีทั้งค่าย DC ค่าย Marvel หรือแม้แต่อลิตาก็มีนะครับ ซึ่งรับประกันอยู่แล้วนะครับว่าค่าย Queen Studio เนี่ยโหเขาคุณภาพเนียบๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเขาได้แตกแบรนด์ออกมาเป็น 1:6 มากินส่วนแบ่งการตลาดของ Hottoys โดยตรงนะครับ ถึงแม้ว่าลายชุดผ้า 1:6 เนี่ยจะมีค่ายที่แบบทำออกมาได้เทียบใกล้เคียงคุณภาพแบบคล้ายๆ Hottoys นะครับ ก็จะมีค่าย Susu Toy เนี่ยที่เรารีวิวรอชาร์จกันไปนะครับอันนั้นเรียกว่าเฮ้ยเนื้อผ้าดีคุณภาพแบบ perfect มากนะครับ แล้วก็จะมี Toy Era นะครับ ที่เขาจะเน้นสองค่ายเนี่ยเขาจะเน้นตัวละครที่ทาง Hottoys เนี่ยเขาไม่สนใจหรือไม่แยแสไม่ทำนะครับ พวกตัวละครนอกกระแสแต่นักสะสมเนี่ยรอคอยอยากจะซื้ออยากจะสะสมนะครับสองค่ายนี้เขาก็จัดมาให้เลยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือ2ค่ายเนี่ยเขาเหมือนลักไก่ทำมาขายนะครับ คือไม่ได้ลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งก็เท่ากับว่าผมว่าก็ยังไม่สามารถไปเทียบชั้นกับทาง Hottoys ได้นะครับ แต่ก็มีค่ายนี้แหละครับ แน่นอนครับ ทาง Queen Studio เนี่ยเขามีลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ซึ่งแตกแบรนด์ออกมานะครับ InArt เนี่ยเขาก็ต้องซื้อลิขสิทธิ์มาอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับในโพสต์ของเขานะครับ จะมีทั้งหมด 6 character นะครับ ก็จะมี Nazgul Gandalf Legolas แล้วก็ Joker ที่เป็นของ Heath Ledger นะครับ แล้วก็ Paul Atreides นะครับจาก Dune อันนี้ก็เห็นว่าหลายๆคนจะดูไม่ออกนะครับ และสุดท้ายนะครับป๋าเคียนูรีฟของเรานะครับ จาก The Matrix Resurrection นะครับ ก็สังเกตนะครับว่าทั้ง 6 character เนี่ยเขาเป็น character จากหนังของค่าย Warner Brothers นะครับ ซึ่งเขาคงเปิดลายเฉพาะค่ายนี้ไปก่อนนะครับ เราก็ต้องรอดูกันในอนาคตว่าเขาจะแตกลายมาทาง Marvel หรือว่าค่ายหนังอื่นๆอีกหรือเปล่านะครับ ก็เราก็ต้องมาคอยลุ้นคอยดูกันนะครับว่าตัวแรกที่เขาเปิดเนี่ยจะเป็นตัวไหนแล้วก็คุณภาพเนี่ยจะสู้ Hottoys ได้เจ๋งได้จริงหรือเปล่า และที่สำคัญนะครับเรื่องราคาผมกลัวว่าราคามันจะพุ่งกระฉูดไปเกินกว่า Hottoys นะครับ เพราะว่าค่ายเนี้ยเขาสุดๆอยู่แล้ว อ่ะไหนๆเราก็มาพูด just talk เกี่ยวกับชุดผ้า1:6 นะครับ ก็ขอพูดกับตัวล่าสุดนะครับของ Hottoys นะครับ The Batman นะครับเวอร์ชั่นล่าสุดของพ่อหนุ่มแวมไพร์ของเรานะครับเราก็เห็นกันแล้วนะครับเขาเปิดมาโหทั้งหมด 4 เวอร์ชันแบบจัดเต็มมากเลยนะครับ มีเวอร์ชันตัวปกติ แล้วก็เวอร์ชัน Deluxe นะครับ Deluxe ก็จะเพิ่มฐานเข้ามา แบบที่ 3 ก็จะขายแค่ตัว Spotlight นะครับ และแบบที่ 4 นะครับ ก็คือได้ครบจบทุกอย่างใน 3 ข้อแรกนะครับ ก็คือในโหมดที่ 4 เรียกว่าเป็นเซตแบบจัดเต็มเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูผมแนะนำนะครับ โอรีบไปดูเลยครับ โคตรแบบโคตร dark โคตรสุดนะครับ ก็มีหลาย ๆ คนก็บอกว่ามันเหมือนหนังเรื่องเซเว่นนะครับ ที่เป็นแบรดพิตต์นะครับ สืบสวนสอบสวนเนี่ยคดีฆาตกรรมฆาตกรต่อเนื่องเนี่ย ผมว่าเฮ้ยมันก็จริงนะครับ มันก็คือหนังฆาตกรรมดี ๆ นี่เองนะครับ เพียงแค่ว่าคนที่สอบสวนเนี่ยเขาใส่ชุดประหลาดๆหน่อยนะครับ เป็นชุดแบบแบทแมนอะไรเงี้ย ก็ตามสืบกับเจมส์กอร์ดอนนะครับ ก็เรียกว่าเป็นแบทแมนอีกเวอร์ชันหนึ่งที่โอ้โหทำออกมากระแสดีมากๆนะครับ และตัวหนังก็ทำออกมาได้perfect จริง ๆ นะครับ ใครยังไม่ดูก็ไปตามดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ามา Just Talk กันอีกนะครับ สวัสดีครับ